เตรียมตัว โดด โดด อย่างนั้นต้องแฮกสเปเชียลรสดั้งเดิม สูตรเฉพาะของแฮก อ๋อชื่นใจ ลูกอมแฮกสเปเชียลชื่นอกชื่นใจ
ลูกอมชื่นใจของคุณ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Channel Mister Lee-Y นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็มีไอเทมนะครับสุดคลาสสิกอีกไอเทมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกระป๋องลูกอมตราแฮ็คส์นะครับ กระป๋องลูกอมแฮ็คส์ใบนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ สภาพก็ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ สภาพคือผ่านกาลเวลามา หลายสิบปีนะครับ ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ สวยงามสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้อารมณ์คลาสสิก อีกอารมณ์หนึ่งครับ ก็ด้านข้างของกระป๋องนี้ก็จะเป็นรูป เม็ดลูกอมในห่อนะครับ ที่ใช้บรรจุไว้ในกระป๋องใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง story ของลูกอมแฮ็คส์กันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าลุงแฮ็คส์ที่ อยู่ในกระป๋องลูกอมใบนี้เป็นใครมาจากไหนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมีคำตอบให้กับทุกท่านที่สงสัยกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับลูกอมแฮ็คส์นั้นจริงๆแล้วต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ แต่ว่าในช่วงกลางทศวรรษที่ ห้าสิบ นะครับ คุณฮาจิอาบูเบเกอร์ ซึ่งเป็นพ่อค้าชาวมาเลเซียได้เห็นศักยภาพของลูกอมแก้ไอตาแฮ็คส์จึงได้ติดต่อผู้ผลิตในอังกฤษนะครับ แล้วก็ทำให้บริษัทแม่ในอังกฤษเชื่อว่า ลูกอมตาแฮ็คส์เนี่ยสามารถนะครับทำการตลาดแล้วก็สร้างมูลค่าได้มหาศาลให้กับบริษัทแม่ได้นะครับ เมื่อบริษัทแม่ได้มาประเมินผลประกอบการแล้วจึงรู้สึกประทับใจนะครับ จึงได้ทำการแต่งตั้งบาเกตสโตนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายลูกอมแก้ไอตาแฮ็คส์ แต่เพียงผู้เดียวนะครับในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงสิงคโปร์นะครับ และหลังจากนั้นช่วงกลางทศวรรษที่ หกสิบ นะครับ คุณฮาจิอาบูเบเกอร์ก็ได้ลิขสิทธิ์นะครับจากบริษัทแม่ที่อังกฤษนะครับ ให้สามารถผลิตลูกอมตาแฮ็คส์ได้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ โดยมีฐานผลิตอยู่ที่เมืองปีนังนะครับ ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการผลิตแล้วก็ส่งออกมาจำหน่ายในหลายๆประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในประเทศไทยผมคาดการณ์ว่าผู้นำเข้าได้ทำการนำเข้าลูกอมแฮ็คส์เนี่ยมาในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ นะครับ ก็ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ น่าจะเป็นในช่วงปีที่แฮ็คส์ได้เริ่มเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยนะครับ สังเกตได้ว่าในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ เราจะเริ่มเห็นโฆษณาของแฮ็คส์กระจายตามหน้าจอทีวีแล้วนะครับ ก็คาดว่าลูกอมแฮ็คส์น่าจะเข้ามาในช่วงนั้นนะครับและมาถึงคำถามที่หลายท่านสงสัยนะครับว่าพรีเซนเตอร์ลุงแฮ็คส์ที่กำลังจะไอนี้คือใครนะครับ และคำตอบนั้นก็คือแทนแทนแทนผมเองก็ยังไม่ทราบเลยนะครับ ว่าพรีเซนเตอร์ลุงแฮ็คที่อยู่ในกระป๋องคือใครนะครับ แต่สัญญาครับว่าผมจะค้นหาคำตอบแล้วก็นำมาตอบให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็อดทนรอหน่อยนะครับ อาจจะพยายามนะครับผมครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็สัญญาว่าจะหาข้อมูลแล้วก็หาไอเทมเด็ดๆมานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง Channel Mister Lee-Y ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ